ดูดวงรายวันของวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2566 นะครับ ซึ่งตรงกับวันพระนะครับ ขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 ปีเถาะนะครับผม วันนี้สีที่ใช้เสริมดวงทางด้านโชคลาภนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ส่วนสีที่อุปถัมภ์ทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะครับ ก็จะเป็นสีส้มนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok นะครับ กดไลค์กดหัวใจนะครับ และถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ คนที่ชมทาง TikTok กด repost ให้อาจารย์ด้วยคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์เพื่อเปลี่ยนพลังชีวิตให้กับตัวคุณเองนะครับผมให้ดีขึ้นนะใครที่ชอบคลิปของอาจารย์นะครับ และเพิ่งเจอกันครั้งแรกสามารถกดติดตามโปรไฟล์ของอาจารย์เอาไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม ดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ 599 บาทนะครับใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้นะครับผมโอเคนะครับเราจะมาเปิดดวงกันพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ วันนี้อาจารย์ใช้ไพ่ของอาจารย์พาเมล่านะครับผมโอเค นะครับเป็นไพ่ไรเดอร์เวทครับอ่ะ ใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จ เริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่ King of Cup นะกิจการของคุณวันนี้จะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์และโชคดีนะครับนะ จะมีการปรับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับและกิจการที่กำลังแย่ก็จะพลิกฟื้นขึ้นมาได้เลยนะครับการเงินครับวันนี้นะฮะหมดห่วงในเรื่องปัญหาการเงินเพราะทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ ที่ป่วยอยู่ก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็บำรุงร่างกายกันด้วยคนโสดวันนี้คุณเป็นคนที่อบอุ่นมีเสน่ห์มีคนเข้ามารักมาชอบนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักของคุณแฮปปี้นะครับเพราะว่าคุณมักจะเป็นคนที่แคร์และเอาใจใส่คนที่คุณรักและคนในครอบครัวเสมอ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับ องค์พระพิฆเนศนะครับและองค์พระพรหมครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะครับเป็นไพ่แห่งการ เปลี่ยนแปลงและพัฒนาทุกอย่างให้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้การทำงานของคุณนั้นมีการปรับมีการเปลี่ยนที่ดีขึ้นนะครับขอให้เอาเราตั้งใจในการทำงานนะครับการเงินครับวันนี้นะฮะการค้าการขายถือว่าดีขึ้นเงินจะไหลเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ปรับให้เปลี่ยนในเรื่องของการ ใช้จ่ายด้วยนะครับสุขภาพวันนี้ให้ดูในเรื่องของความคิดเยอะนะครับแต่ว่า โดยรวมแล้วสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นนะครับคนโสดนะครับวันนี้ความรักเก่าๆกำลังจะหวนกลับมาใหม่นะต้องพิจารณาดีๆนะครับนะเพราะว่าดวงชะตาของคุณนั้นเปลี่ยนผันมาทางที่ดีแล้วนะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้นะปัญหาเดิมๆนั้นถูกคลี่คลายนะครับแล้วก็นะครับมีความชัดเจนในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่7เหรียญนะครับวันนี้เหนื่อยหน่อยกับการทำงานนะครับมักจะต้องคอยแก้ไขปัญหานะฮะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นให้ทำหน้าร้านอย่าให้รกนะครับแล้วก็หิ้งพระหิ้งบูชาอย่าให้รกนะครับจะดีมากการงานจะได้คล่องขึ้นนะครับการเงินในวันนี้ออกจะฝืดเคืองสักหน่อย นะครับวางแผนในการใช้จ่ายให้ดีๆครับสุขภาพวันนี้ถือว่านะครับให้ระวังอาการปวดกระดูกนะครับปวดตามข้อคนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่สมหวังนะครับเพราะว่าอาจจะคิดเยอะคิดมากคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาของคุณนั้นมีเรื่องจุกจิกรำคาญใจเพราะเป็นเรื่องเก่าๆแต่เชื่อว่าทุกอย่างนั้นเคลียร์ได้ถ้าคุณ วางใจไปบ้างนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระภูมิเจ้าที่หรือพ่อปู่พญานาคนะครับที่คุณนับถือครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่อัศวินดาบนะครับวันนี้กิจการของคุณนั้นต้องบุกต้องลุยนะครับนะแอคทีฟสักหน่อยแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นการเงินวันนี้นะครับเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์นะครับต้องออกทำงานถึงจะได้เงินนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการทำงานหนักเกินไปนะครับนะมันก็จะมีการเจ็บๆป่วยๆหน่อยเนาะนะครับคนโสดครับวันนี้คุณต้องชัดเจนต้องรักใครจริงก็ต้องบอกเขานะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้อุปสรรคและปัญหาที่คุณเจออยู่นั้นนะครับถ้าได้รับการพูดคุยกันเป็นอย่างดีเชื่อว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ขอพรกับองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับหรือว่ากษัตริย์นักรบส่วนพุธกลางคืนให้ขอพรกับนะครับองค์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพระฤหัสบดีครับ ได้ไพ่ราชาถือดาบนะฮะวันนี้กิจการของคุณนั้นนะครับจะต้องทำให้เยอะหน่อยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้นิ่งไม่ได้นะครับงานของคุณเยอะเลยการเงินนะครับวันนี้คุณต้องแก้ไขปัญหาการเงินให้ดีนะครับให้ระวังเรื่องรายจ่ายที่มันจะมากผิดปกตินะครับนะเก็บไว้หน่อยเนาะสุขภาพนะฮะวันนี้เกิดจากความคิดเยอะคิดมากของตัวคุณเองครับคนโสดครับวันนี้นะความรักของคุณยังไม่สมหวังนะครับนะเพราะว่า เขาต้องการความชัดเจนจากคุณนะครับว่าเอ๊ะคุณจะเป็นยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเรื่องคู่นะครับวันนี้ความรักคนมีคู่จะดูเหนื่อยนะครับเพราะว่าต้องคอยปรับความเข้าใจนะครับแล้วก็แก้ปัญหาในครอบครัวให้ดีที่สุดนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้นั่งสมาธิสวดมนต์และขอพรจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่3ไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการของคุณมีการปรับตัวที่ดีขึ้น เริ่มนะครับมีการวางแผนที่จะต่อยอดงานของคุณให้ไปได้ดีนะฮะใจเย็นๆครับค่อยเป็นค่อยไปการเงินครับวันนี้มีการปรับตัวในค่าใช้จ่ายเงินเข้ามานะครับเยอะแต่ว่ารายจ่ายก็เยอะเหมือนกัน สุขภาพนะครับวันนี้ก็ดูแข็งแรงนะครับเนาะก็บำรุงร่างกายกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ คนโสดนะครับวันนี้ความรักคุณต้องช้าๆนะครับอย่าใจร้อนค่อยเป็นค่อยไปครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักของคุณชัดเจนนะครับแล้วก็มั่นคงมีการพัฒนานะครับอาจจะ ทำให้นะครับความรักของคุณนั้นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระภูมิเจ้าที่นะครับ แล้วก็นะครับองค์พระพิฆเนศครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่10ดาบนะครับวันนี้ถ้าใครที่ทำงานเป็นหุ้นส่วนคุณต้องตกลงกันให้ดีๆในเรื่องของ การบริหารจัดการเรื่องงานของคุณนะครับให้ระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งนะครับ คุณคอยเช็ครายละเอียดให้ดีๆกันแล้วกัน นะครับแต่ถ้าใครที่ทำงานเดี่ยวๆก็นะครับต้องดูในเรื่องของรายรับรายจ่ายดีๆนะครับการเงินครับวันนี้นะฮะให้ระวังถ้าให้คนหยิบยืมเงินไปจะไม่ได้คืน สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของอาการปวดหลังปวดเอวนะครับ คนโสดนะครับวันนี้คุณยังไม่ค่อยอยากให้ใครเข้ามาในชีวิตนะครับเพราะว่ายังเข็ดกับปัญหาเดิมๆอยู่นะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้คุณมักจะหวาดระแวงและนะครับไม่ค่อยเชื่อใจกันอาจารย์แนะนำว่าให้คุยกันให้ดีๆก็แล้วกันเนาะทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ องค์ พญานาคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายพญานาคนะครับผมวันนี้วันอาทิตย์นะครับเสริมดวงเสริมโชคลาภด้วยกันนะครับ ไปไหว้พระปางถวายเนตรนะครับมีดอกไม้สีแดง6ดอกนะครับแล้วก็ไปปล่อยปลาสัก6ตัวนะครับขอพรขอโชคลาภให้เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับนะวันนี้ลาไปแล้วนะครับขอบคุณที่ชมจนจบขอบคุณที่ช่วยกันแชร์และกด repost ใน TikTok นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ